สวัสดีครับผมแอนฟอร์ดครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว Ford Everest และ Everest คันที่ผมนำมารีวิววันนี้เป็น Everest รุ่นสปอร์ตครับ รวมถึงนะครับ Everest ที่ผมนำมารีวิวนะฮะคันนี้นะครับ มีการเพิ่มในส่วนของแพ็กเกจเสริมคือแพ็กเกจนะครับที่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัย สมรรถนะรถให้ดีมากยิ่งขึ้นก็คือแพ็กเกจ B นะครับราคาค่าแพ็กเกจเสริมจะบวกเข้าไปกับราคาตัวรถอีก 58,000 บาท ส่วนรถคันนี้มากับสีพิเศษคือสีขาวมุก ราคาจะบวกเข้ากับราคาตัวรถไปอีก 12,000 บาท ปกติ Everest รุ่นสปอร์ตราคาจะอยู่ที่ 1,484,000 แต่เวลาที่เราบวกแพ็กเกจเสริมเข้าไปนะครับ กับตัวนี้ที่เป็นสีขาวราคาของคันนี้จะอยู่ที่ 1,554,000 บาทครับ รายละเอียดต่างๆรวมถึงชุดแต่งของรถคันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับ เอเวอเรสต์คันนี้นะครับผมได้ custom นะครับมาเป็นงานชุดแต่งนะครับของตัว RAPTOR นะครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ เป็นกระจังหน้าตัว RAPTOR นะฮะกระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าแบบสีดำด้านทั้งชิ้นนะครับเสริมความดุดันให้กับด้านหน้าของรถครับที่มาพร้อมกับโลโก้ฟอร์ดด้านหน้าขนาดใหญ่ครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยเขาจะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งที่มาพร้อมกับไฟ LED ที่บนกระจังหน้า 3 จุดนะครับไฟ LED ของคันนี้นะครับเป็นแบบแสงสีเหลือง และที่จะขาดไม่ได้เลยของ Everest นะครับรุ่นสปอร์ตนะครับเขาจะมีอะคริลิกตัวหนังสือของ Everest ที่ฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้ลูกค้านะครับถ้าซื้อรุ่นอื่นแล้วอยากได้นี่แจ้งกับผมได้เลยครับ กล้องหน้านะครับสำหรับตัวที่เราเพิ่มแพ็กเกจเสริมเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับจะมีกิ๊บล็อกมาให้นะครับมุมได้มุมองศาเดิมครับแล้วก็ตัวกล้องหน้าจะมีที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกล้องหน้ามาด้วยครับไฟหน้าผมติดชุดครอบไฟหน้าแบบสีดำด้าน เสริมทำให้ไฟหน้ารถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ ไฟนะครับของตัว Everest NEXTGEN นะครับเขาจะเป็นไฟ LED รูปทรง C-clamp เป็นไฟแบบ multi reflector ให้ลำแสงนะครับที่เป็นแสงสีขาวครับ ไฟตัดหมอกก็เช่นเดียวกันครับ ตรงกันชนเนี่ยก็เป็นแสงสีขาว ไฟตัดหมอกนี้ใช้ไฟตัดหมอกเดิม ตัวกันชนเปลี่ยนให้ใหม่ครับ มาเป็นกันชนทรง RAPTOR นะครับตัวนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้ามี 4 จุด มีเรดาร์ด้านหน้ากล้องด้านบนสำหรับการเพิ่มแพ็กเกจเสริม แข้งใต้กันชนหน้านะครับทำมาเป็นสีเงินนะครับ เสริมให้ด้านหน้าดูมีมิติ แล้วก็ตัว Everest เขาจะมีห่วงลากด้านหน้า 2 จุดครับ ตัวนี้นะครับจะมีระบบเบรกให้อัตโนมัตินะครับ ตรวจจับคนเดินถนน แล้วก็การเพิ่มแพ็กเกจเสริมเข้าไปเนี่ยเราจะได้ในส่วนของกล้อง 360 องศา ด้านข้างตัวรถครับ ติดคิ้วล้อทรง RAPTOR ขนาด 6 นิ้วครับ ตัวนี้นะครับไม่มีการเจาะตัวถังยึดด้วยหมุดเดิมครับ แล้วก็มีการซีลเก็บงานนะครับ ด้วยขอบยางนะครับ ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูตัวนี้เป็นการเก็บงานนะครับอย่างดีเลยนะครับ ไฮไลท์เลยอีกหนึ่งอย่างของรถคันนี้ครับ เอเวอเรสต์สปอร์ตปกติเนี่ยนะฮะล้อที่เราจะได้จะเป็นล้อแม็กขนาดขอบ 20 นิ้วครับ คันนี้ก็เปลี่ยนให้เป็นล้อที่มีไซส์เท่าเดิมเป็นล้อขอบ 20 นิ้วนะครับ เป็นล้อแบบสีดำด้านนะครับ เสริมให้ดุดัน ตัวลายเนี่ยจะเป็นแบบลายก้านวายนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เอเวอเรสต์จะให้ดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ มานะครับทุกรุ่น แล้วก็ตัวนี้ได้ระบบเบรก Electric Brake Booster ด้วยนะครับสำหรับเวลาที่เรานะฮะเพิ่มแพ็กเกจเสริมเข้าไป ยางของคันนี้นะครับเป็นยางของ Cooper ATT นะครับตัวนี้ให้ความนุ่มเงียบ ซีรีส์ยางอยู่ 275 55 R 20 ของเดิมเนี่ยเขาจะเป็น 255 55 R 20 นะครับตัวนี้จะได้ตัวหน้ายางที่กว้างขึ้น มีการเกาะถนนที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วยังได้ความนุ่มเงียบเหมือนเดิมนะฮะ Everest Sport บันไดจะเป็นแบบสีดำแล้วก็ตรงข้างประตูเนี่ยเขาจะมีตัวหนังสือคำว่าสปอร์ตนะครับมาให้ด้วย แล้วก็ในส่วนต่างๆนะครับของ Everest Sport เนี่ยเขาจะเป็นสีดำมาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแก้มด้านข้าง กระจกมองข้างตัวมือเปิดแล้วก็ราวหลังคาครับ อันนี้ตัว Everest รุ่นสปอร์ตตัวนี้นะครับ เป็นสีดำตัวนี้ขายดีมากเลยนะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างที่เป็นไฟ LED กระจกนะครับ ด้านล่างของกระจกเนี่ยเขาจะมีไฟ LED เวลาที่เราปลดล็อกรถเขาจะมีไฟ LED 2ที่พื้นรถ แล้วก็ตัวนี้ได้กล้อง360องศา มีเตือนกันชนด้านข้างนะครับ มี blind spot นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมเพิ่มในส่วนของเบ้ารองมือเปิดประตูไปให้ ส่วนหลังคา ผม wrap สติกเกอร์เป็นแบบสีดำด้าน ตัวสติกเกอร์จะมีให้ลูกค้าเลือก 2 สีครับ เป็นสีดำด้านแบบนี้ หรือที่เป็นสีดำเงา อันนี้ลูกค้าชอบแบบไหน แจ้งกับผมได้เลยครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ จะมาพร้อมกับเตือนกันชนด้านข้างนะครับ ตัว blind spot เนี่ยแต่ตัวนี้นะฮะ จะมีการแบบว่าถ้าเกิดสมมติมีรถวิ่งเข้ามาในจุดอับสายตาเขาจะมีเตือนให้เรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันต่อครับ มือเปิดเป็นแบบ Smart Entry ด้วยนะครับ เพียงเราพกกุญแจและสอดมือเข้าไปรถทำการปลดล็อกรถครับ ภายในรถครับของ Everest Sport เนี่ยจะเป็นภายในแบบโทนสีดำเลย แล้วเบาะนะครับเขาจะปั๊มคำว่าสปอร์ตมาให้เป็นตรงรุ่นเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นเบาะสีดำปักด้วยด้ายสีดำครับ เสริมให้ด้านในเดี๋ยวดูมีความเป็นสปอร์ตเบาะมีขนาดกว้างนะครับลวดลายสปอร์ตครับ Everest Sport จะได้ในส่วนของเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับ พร้อมระบบปรับดุลหลัง เบาะมีขนาดกว้างนะครับ หลังคาจะเป็นโทนสีเทาครับทำให้ภายในดูกว้างมากยิ่งขึ้น ไฟภายในจะเป็นไฟ LED ทั้งหมดเลยนะฮะที่เป็นแสงสีขาว แล้วก็กระจกมองหลังเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัติพร้อมช่องต่อ USB ด้านหลังของกระจกมองหลัง หน้าจอ Everest นะครับปกติเนี่ยถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตเขาจะให้หน้าจอขนาด 10 นิ้ว พอเพิ่มแพ็กเกจเข้าไปแล้วเราจะได้หน้าจอขนาด 12 นิ้วนะครับที่เป็นความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับเป็น 1080p นะครับของเดิมจะเป็น 720 แล้วก็มีกล้อง 360 องศามาให้ แอร์เป็นแอร์แบบอิสระปรับแยกซ้ายขวาครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้นะฮะ สามารถสั่งสตาร์ทรถได้ รวมถึงนะครับเช็คพิกัดรถนัดหมายเข้าศูนย์บริการได้ แอร์เนี่ยเขาจะมีเป็นแบบ touch screen แล้วก็เป็นแบบ manual อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นปุ่มด้านล่างเลย เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 speed นะครับ มีปุ่มบวกลบนะครับ ปรับตั้งหน่วงเกียร์ได้ เบรกมือไม่มีแล้วนะครับ เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้า แล้วก็พร้อมระบบออโต้โฮด้วยนะฮะ มีโหมดการขับขี่มาให้ครับ ด้านหน้าของคันเกียร์เนี่ยเขาจะมีในส่วนของ wireless charge นะครับ พร้อมช่องต่อ USB Type C และ Type A พวงมาลัยนะครับ ปรับได้ 4 ระดับนะครับ สูงต่ำดึงเข้าดึงออกได้นะครับ ได้กับทุกสรีระเลย แล้วพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ปรับตั้งหน่วงความเร็วของรถยนต์ รวมถึงโหมดการขับขี่ที่เราเลือกได้นะครับ โหมดการขับขี่มีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่นครับ ตัวนี้เพิ่มแพ็กเกจเสริมแล้วเราจะได้ในส่วนของ Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go ครับ ตัวนี้ถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ รถคันหน้าขับเร็วเราเร็วตามรถคันหน้าขับช้าเราช้าตาม แล้วก็ตั้งระยะห่างคันหน้าได้มากถึง 4 ระยะนะครับ มีระบบ Lane Centering แล้วก็ Lane Keeping นะครับ รักษารถให้อยู่ในช่องทางแล้วก็ให้รถเนี่ยไม่ออกนอกเลนนะฮะ ส่วนทางด้านขวาครับจะเป็นปุ่ม Multi Function นะครับ ควบคุมในส่วนของหน้าจอด้านหลังพวงมาลัยครับ หน้าจอด้านหลังเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ ขนาด 8 นิ้วนะครับ เป็นแบบ Full Digital เลยที่มีขนาดใหญ่และสวยงามให้เราเห็นได้ชัดเจนด้วยนะครับ ตัวนี้จะบอกในส่วนของโหมดการขับขี่รถด้วย ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบอัตโนมัติ มีปุ่ม Push Start มาให้ แล้วก็ตรงช่องแอร์นะครับ ด้านล่างของช่องแอร์เนี่ยเขาจะมีซ่อนในส่วนของที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับใส่ได้กับแก้วทุกขนาด ฝากระโปรงท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วมีไฟตัดหมอกด้านหน้าไฟตัดหมอกด้านท้ายมาให้ ไฟหน้าเป็นแบบออโต้ปรับความสว่างภายในหน้าจอได้นะครับ ภายในห้องโดยสาร ปรับระดับความสูงต่ำของไฟหน้าได้ ตัวนี้จะมีเปิด ระดับไฟสูงให้แบบอัตโนมัติด้วยนะครับ เวลาที่เราเพิ่มแพ็กเกจไปแล้วนะฮะแล้วก็ด้านข้างจะเป็นแบบสีดำแล้วก็เป็นแบบ soft ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นแผงข้างบน ตัวนี้ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตามที่นิ้วผมชี้แล้วก็ตัวเท้าแขนเนี่ยตัวนี้จะเป็นแบบ soft เลย กระจกเป็นออโต้นะครับทั้ง 4 บานเลยครับ ดุดันสวยงามเลยนะครับ และนะครับตัวด้านท้ายเขาจะมีสปอยเลอร์หลังมาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับของ EVERESTSPORT ก็คือไฟท้ายที่เป็นไฟท้าย LED 3 มิตินะครับ เป็นไฟท้าย signature เลย ตัวนี้นะครับสวยงามแล้วก็ให้ความสว่างชัดเจนเลยครับ มีกล้องมองหลังมาให้ แล้วก็ตัว EVEREST เนี่ยเขาจะเป็นแบบสีเทาโลโก้ ฟอร์ดตัวนี้นะครับ ตรงนี้เลยเนี่ยก็จะเป็นแบบสีดำครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมี 4 จุดครับ ตัวนี้จะมีอะคริลิกตัวหนังสือคำว่าสปอร์ตมาให้ไฟตัดหมอกด้านหลังมีขนาดใหญ่นะครับ และให้ดูนะครับ เวลาที่เราใส่ล้อหน้ายาง 275 นะครับ กับตัวชุดคิ้วล้อเนี่ยของ RAPTOR เนี่ยเขาจะพอดีกันเลยนะฮะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวตำรวจเรียกเลยนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้มีเตือนกันชนด้านท้ายมาให้นะครับสำหรับเวลาที่เราเพิ่มแพ็กเกจไปแล้ว ฝาท้ายเนี่ยมี kick sensor นะครับ แล้วก็ตัวนี้กดจากรีโมทก็ได้ การเปิดเนี่ยเปิดง่ายนะครับ เพียงเราสัมผัสไปที่ตรงนี้นะฮะ ฝาท้ายก็จะเป็นแบบไฟฟ้า มีโช้คอัพด้านหลังขนาดใหญ่นะครับ ที่เก็บของเนี่ยพับได้เรียบเลยนะฮะเบาะพับได้เรียบทั้ง 3 แถวเลย อันนี้กันชนเดิมกันชนหน้าผมคืนนะฮะ มีเพียงเบาะหลังเท่านั้นนะครับ ที่เป็นเบาะแบบ manual นะครับแถว 3 นะครับ รุ่นไทเทเนียมพัทเขาจะได้เบาะแถว3เนี่ยเป็นแบบไฟฟ้า แต่ตัวนี้เขาจะมีเชือกดึงขึ้นมาง่ายมากเลยนะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็กว้างนะครับ ช่วงล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ จะได้ในส่วนของวัดลิงนะครับโช้คอัพแบบ monotube นะครับหรือโช้คแก๊สนั่นเองนะฮะแบบนั้นก็จะให้ความนุ่มขับขี่สบายมีการเกาะถนนที่ดีดิสเบรก4ล้อนะครับดิสเบรกด้านหลังก็เป็นดิสเบรกขนาดใหญ่ครับ และหากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ Everest Sport ไว้เพื่อใช้งานอยู่หรือ Ford รุ่นใดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับ ยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนสามารถแจ้งกับผมได้เลยครับ แต่งให้ได้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ผมติดตั้งให้ผมมีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้ หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบกรณีที่ผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงวันจะแดงสิ้น หากชอบคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ผมขอรีวิวเข้าเพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ